สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอเจอกับพลอยใสเพชรยนต์ในช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ วันนี้มาอัปเดตรถอัลติสนะคะ สีหายากสีไม่ใช่สีหายากสิ สีที่เข้ามายากมากๆเลยนะคะ สีดำนั่นเอง และที่สำคัญคันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ สปอร์ตมากๆเลยนะคะ คันนี้แต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะ บอกเลยว่าใครที่กำลังรออยู่นะคะ คลิปนี้นะคะ ตอบโจทย์ถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ ด้านหน้าพลอยใสนี่เลยนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E Sport นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะเป็นโฉมหน้า Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ มาในระยะทาง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไม่แสนหน่อยๆนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ รถสภาพใหม่เอี่ยมนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแท้แน่นอน มาในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายๆนะคะ สำหรับรายได้นะคะ คันนี้ขอ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปนะคะ สามารถเช่าซื้อเจ้าอัลติสคนนี้คนเดียวได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดออปชันตัวรถไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ แน่นอนนะคะ ตัว Altis เนี่ยเป็นตัวที่แข็งแรงทนทานแล้วหลายๆคนใช้กันเยอะนะคะ ซึ่งเอามาแต่งแล้วปรับโฉมหน้าใหม่ทำความสะอาดทำสปาเรียบร้อยแล้วเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับป้ายทะเบียน หก กล หกเจ็ดศูนย์เจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะ ใครชอบเลขนี้ก็ดูกันเอาเด้อ เลขสวยอยู่นะ ต่อมาที่ไฟหน้าเลยนะคะ ได้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อย แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะคะ ยาวๆโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลย ชุดในส่วนของไฟเลี้ยวก็อยู่ในชุดโคมเดียวกันเลยนะคะ หลอดไฟเป็นไฟแท้เดิมแน่นอนนะคะ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยร้าว คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งคู่ล่างแบบนี้เลยนะคะ พร้อมด้วยสเกิร์ตหน้าสีดำเงาๆสวยๆแบบนี้เลย สภาพตัวรถนะคะ ไม่มีรอยแตกงา ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถเดิมๆนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถของพลอยใสนะคะ รถบริษัทเพชรยนต์สามารถตรวจสอบได้ทุกคันเลยนะคะ กันชนด้านข้างนะคะ แนบสนิทนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันเลยนะคะ คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กทูโทนนะคะ แบบนี้ เป็นเอ่อเป็นล้อของแท้เดิมตรงรุ่นนะคะ แน่นอนเลยนะคะ ของแท้ของเดิมนะคะ จะต้องแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญได้เป็นยาง Bridgestone ด้วยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้ยางปีใหม่นะคะ สภาพดอกยางยังโอเคนะคะ ยังถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆ ภายในซุ้มล้อนะคะ โช้คอัพอะไหล่ต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ต่อมาด้านข้างตัวรถนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตข้างนะคะ อย่างที่พลอยใสได้แจ้งไปนะคะ คันนี้แต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันเลย กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวโฉบเฉี่ยวอยู่ในตัวกระจกทั้งสองฝั่งเลยนะคะ รูปทรงเป็นเอกลักษณ์ของเขา ตัวกระจกตัวรถนะคะ ก็เป็นกระจกแท้เดิมโรงงาน ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแตกมานะคะ ด้ามจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ สามารถสัมผัสได้นะคะ สภาพโดยรวมคันนี้บอกเลยว่าสวยกริบแน่นอน มาดูในส่วนของท้ายกันเลยนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ออกแบบรูปทรงมาได้โฉบเฉี่ยวมากๆเลยสำหรับคันนี้ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้สองจุดนะคะ พร้อมกับไฟทับทิมตกแต่งด้านล่างแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนั่นเอง ไฟท้ายของเขานะคะ ออกแบบมาได้สวยงาม มีไฟ daylight เรียงกันสวยๆ แล้วก็ตัวรุ่น หนึ่งจุดแปด ตัว S นะคะ หนึ่งจุดแปด Sport นะคะ คันนี้เมื่อกี้ค่ะ ต้นคลิปพลอยใสอาจจะพูดผิดไปนะคะ ขออภัยด้วย เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันเลยดีกว่าว่าจะสวยงามขนาดไหน เปิดมาภายในนะคะ คุมโทนสีดำทั้งหมดเลย คันนี้ แผงสวิตช์ควบคุมอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม มีที่จับประตูมีด้ามอ่าด้ามจับให้นะคะ มาดูภายในกันดีกว่านะคะ คันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ซึ่งตัวเบาะของเขาไม่มีขาด ไม่มีช้ำเลยแม้แต่น้อยนะคะ ได้เบาะสภาพใหม่ได้รถสภาพใหม่สวยๆเอี่ยมๆไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปุ่มปรับกระจกข้างซ้ายขวาตรงนี้เลยนะคะ แบบปรับพับไฟฟ้าทั้งหมด ตัวแอร์สามารถปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ แล้วก็ได้มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยนะคะ สภาพพวงมาลัยนะคะ ไม่มีขาดไม่มียับไม่มีช้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปนะคะ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอน คอนโซลด้านบนนะคะ ใหม่สะอาดมาพร้อมกับหน้าจอชุดเครื่องเสียงนะคะ รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สามารถเสียบสาย ยู เอส บี ได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ มีปุ่มมีโหมดมาให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ อันนี้ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลย และที่สำคัญตัวแอร์ของเขานะคะ ได้เป็นตัวแอร์ระบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ อ่าสภาพโดยรวมนะคะ ใหม่สะอาดนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะ ก็ยังไม่ได้แกะห่อกระดาษหุ้มได้ๆเลยนะคะ ดวงไฟใช้งานได้ปกติหมดเลยนะคะ ไม่มีชำรุดอย่างแน่นอน อันนี้ลูกค้ารับประกันได้เลยนะคะพลอยใสวารันตีให้นะคะ รถของเราไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเลย เดี๋ยววันนี้พี่ใส่พลอยใสจะพิเศษเปิดเครื่องยนต์ให้ดูด้วยแล้วกันนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังของเขานะคะ ออกแบบรูปทรงมาได้กว้างขวางอยู่แล้วนะคะ ใครๆก็รู้นะคะ ใครที่ใช้อัลติสหรือชื่นชอบหรือติดตามนะคะ จะรู้เลยว่าทรงของเขาเนี่ยจะเป็นรถที่กว้างขวางนะคะ นั่งได้สบายเลย ตัวเบาะด้านหลังนะคะ ก็ไม่มีขาดไม่มีช้ำเช่นเดียวกันนะคะ สภาพโดยรวมคันนี้ใหม่มากๆ กระเป๋าจิงโจ้มีมาให้อยู่ฝั่งในส่วนของตัวเบาะด้านซ้ายนะคะ มาดูท้ายกันเลยว่าเขาจะเก็บของเก็บสัมภาระได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่เปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เปิดมานะคะ จะเจอในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็คือได้ความลึกด้วยนะคะ สูงกำลังดีนะคะ แต่ได้ความยาวความลึกไปนะคะ ก็สามารถเก็บของได้เยอะเลยทีเดียว ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับชุดแม่แรงยางอะไหล่สำรองนะคะ มีมาให้เพียบพร้อมเลยนะคะ ถุงเครื่องมือต่างๆนะคะ อันนี้ก็คันนี้มีมาให้ครบ ทางมะพร้าวนะคะ ยังเรียงสวยๆเหมือนเดิมทุกจุด อันนี้ก็ยืนยันได้เลยว่ารถของเรานะคะ ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยดัดแปลงแก้ไขใดๆมาทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ก็ อันนี้เป็นข้อดีเลยนะคะ ถ้าทางมะพร้าวเรียงสวยๆแบบนี้นะคะ คนดูรถเป็นจะรู้เลย นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันสักนิดหนึ่งนะคะว่าเครื่องยนต์ของของเจ้าอัลติสคันนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะมาแล้วค่ะสำหรับภายในห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าคันนี้แบบกริบๆให้ดูในส่วนของคานด้านหน้าก่อนเลยดีกว่าฝั่งขวานะคะ หัวน็อตอะไรต่างๆนะคะ อยู่เหมือนเดิมครบเหมือนเดิมทุกจุดนะคะ ตัวเครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องนะคะ ตัวรุ่นนะคะได้มาเป็นตัวรุ่น Duo วี วี ที ไอ นะคะ ก็จะได้มาเป็นตัวนี้เลย แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องต่างๆนะคะ คันด้านหน้าไม่มีหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ อยู่ที่เดิมนะคะ เหมือนเดิมทุกจุดเลย แบตเตอรี่นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวห้องเครื่องก็คือสภาพนี้เลยนะคะ เดิมๆเลย อันนี้ก็สร้างความมั่นใจให้กับพี่ๆน้องๆนะคะ ว่ารถของเราไม่เคยดัดแปลงเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ อัลติสคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สามารถโทรติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ สามารถโทรเข้ามาหรืออยากจะเข้ามาดูรถนะคะ สามารถเข้ามาได้เลย เพราะว่าตอนนี้เปิดทำการปกติแล้วนะคะ เปิดตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะคะ บริษัทอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานคร หรือใครมาไม่ถูก ทักมาหาพลอยใสโทรมาหาพลอยใสเดี๋ยวพลอยใสส่ง location ไปให้นะคะ ถ้าอยากจะเข้ามาดูรถ ก็สามารถโทรเข้ามานัดแนะกันได้เลยนะคะ อยากให้มีรถกลับบ้านเอ่ออยากให้มีรถใช้งานนะคะ สวยๆ เป็นของขวัญให้ตัวเองบ้างอะไรบ้างเนาะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังหารถไว้ใช้ทำงานนะคะ ชอบทรงแบบว่ากว้างๆนะคะ ไม่เล็กจนเกินไปก็แนะนำเป็นอัลติสคันนี้เลยนะคะ สีดำดุๆสวยๆนะคะ ซึ่งเป็นสีหายากด้วย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่สนใจก็อย่าลืมโทรมาหาพลอยใสนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ